ตัว ระวังให้ดี สู่เจ้ากำลังมีเคราะห์ร้ายถึงชีวิต
นี่นี่คนที่เหนื่อยนะน่าจะเป็นพี่โอมแล้วแหละตอนเนี้ยแขนสั่นอยู่เลย
รับบทหนัก
เข้าไปใกล้แล้วมันจะกว้างไปมันจะได้แบบเป็นสองคน
ไม่รับเราเลยครับ
พระเอกใจร้ายค่ะ ทิ้งเราแบบจมกองดิน
รับแล้ว รับแล้วรอบหนึ่ง
จับแล้วเราก็เคลี้ยง ใจร้ายเหลือเกินพระเอกของเรา
ครับผมก็ได้เป็นซีนแรกที่ได้เจอกัน
ใช่แล้วดูเบนซ์การแต่งตัวสิคะล้านนาไหมล่ะ
มาทำอะไรที่คุ้มครับ
อันนี้คุ้มเหรอไม่ใช่วัดเหรอ
<laughs> คุ้มเจียงคำอยู่ในละแวกวัด <laughs> แม่
อ๋อ อ๋อคุ้ม <laughs> คุ้มอยู่ใกล้ๆวัด แล้วหนูเนี่ยพาแบบว่าเอ่อคณะทัวร์ของหนูนะคะ มาเดินแบบว่าเออมาดูสา
วัฒนธรรมของชาวเหนือ
เออของชาวเหนือ
ก็มาปะกันแหมที่นี่นะครับ
อืม ปากันแหมแล้วก็เราก็มีความปิ้งปังปิ้งปัง
ก็ โรแมนติกดราม่าเกิดขึ้นในซีนนี้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย
ถูกต้อง
ซึ่งก็หลายคัดอยู่
ใช่ค่ะ เพื่อว่าเราสองคนจะได้สวยหล่อ
กว่าจะได้แต่ละซีนมือก็
สงสารพี่โอมากเลยตายแล้ว
โอ้จะเหยียบเท้าอีกโอ้โหนี่บอกปากบอกว่าสงสารที่มีเหยียบเท้าผมนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่ เออ ไม่ใช่สงสารพี่โอมมากเลยอ่ะพี่โอมอ่ะอยู่อย่างเงี้ยอึ๊บรับขึ้นรับลง
ออกกำลังกายไปในตัวครับวันนี้
ออกกำลังกายเล่นเวทไปในตัวสงสารนะแต่เบนอยากจะบอกว่าซีนเนี้ยเป็นซีนที่เป็นจุดขายแน่นอนพระเอกนางเอกสวยมากถึงมากที่สุดเบนเบนชมตัวเอง
ครับผม ใช่ <laughs> เหมือนโฆษณานะใช่ไหมชมตัวเองด้วย
ชมตัวเองพี่โอม
ฝากฝากไว้ด้วยซีนนี้ซีนเปิดตัวเลยระหว่างพระเอกนางเอกแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
spark กันแล้วก็ไปถึงอดีตชาติ
อืม
อืม
เขาก็แบบว่าเอ๊ะใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้มาทำอะไรในในในคุ้มของเรานะเอ๊ะทำไมคุ้นจังเลยอะไรอย่างนี้ฮะ
อืม ใช่ อะไรอย่างงี้ค่ะต้องรอดูค่ะ
ต้องรอดูต้องรอดู
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้นะคะก็คือถือว่าครบรสจริงๆนะคะมันมีทั้งแบบแนวดราม่านะคะแนวสืบสวนสืบสวน
สืบสวนสอบสวน
สืบสวนสอบสวนด้วยฆาตกรรมมีการแบบสิ่ง
ฆาตกรรม ให้อภัยไหม
สิ่งลี้ลับด้วยแบบทุกอย่างเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามในภูตรัตติกาลด้วยค่ะ
ลี้ลับอีกโอ้โห อย่าง ครับผม
ทางช่องแปดด้วยค่ะ
ฝากด้วยครับภูตรัตติกาลครับผม
เย้